กำลังเจอคนคลั่งรักเข้าแล้วสินะคะสำหรับคลิปในวันนี้จะขอพูดถึงเรื่อง energy ที่ส่งมากับไพ่เพราะว่าไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรก็เลยแบบเปิดไพ่มาว่าให้พูดเรื่องอะไรดี สิ่งสำคัญที่เห็นเลยก็คือเจอคนคลั่งรักหนึ่งค่ะหนึ่งอัตรานะคะ ตอนนี้ค่ะใครที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ energy ที่อลิสรู้สึกได้ว่าจะตรงกับคุณเลยอ่ะคือคุณที่มีตัวละครของการพูดคุยกันมานานและคนคุยหรือคนที่ไม่ได้ชัดเจนกันมานานพอสมควรนะอย่างน้อยอะคุยกันขั้นต่ำแบบสามเดือนอัพไปแล้วอะ นั่นคือสิ่งที่แบบ มันเป็นมันเป็น energy ของคุณเลยถ้าใครที่เพิ่งเพิ่งเจอเพิ่งงงงิงกันเลยแม่ดูแบบ เพิ่งคุยกับเขาสองวันสามวันอะไรเงี้ยอ่ะฟังเพลินๆไปได้แล้วก็ลองไปดูว่าถ้าสามเดือนไปแล้วเนี่ยกลับมาฟังคลิปนี้ใหม่ก็ได้เหมือนกันนะคะหลักๆนะความสัมพันธ์คือสามเดือนอัพเป็นคนคุยที่ยังไม่ได้มีความชัดเจนใดๆแต่ตอนนี้มันเกิดความชัดเจนเกิดขึ้นในใจของเขานะคะมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจ จากความรู้สึกต่างๆละกันเพราะว่าคุณกับเขาอะมันเคยผ่านเรื่องราวแบบในช่วงเวลาที่คุยกันมานะยิ่งนานยิ่งเข้มข้นบอกเลยใครยิ่งคุยนานเกินหกเดือนหรือว่าอะไรเนี่ยมันยิ่งเข้มข้นเลยว่ามันขาดกันไม่ได้มันรู้แหละว่าไอ้ที่เราทำทุกวันเนี้ยที่เราไม่ไม่ชัดเจนกันทุกวันเนี้ยก็เพราะฉันอยากจะดีพอฉันอยากจะดีพร้อมให้กับเธอไม่ว่าจะเป็นตัวฝั่งคุณและตัวฝั่งเขานะมันต้องการมันต้องการการแบบพิสูจน์และพิสูจน์ว่าเราแบบเราคู่ควรกันเราเหมาะสมกันเราเราจะเดินจับมือไปด้วยกันอะไรประมาณนี้ด้วยเพราะว่าเหตุเลยอ่ะมันแบบ มันมีคนใครสักคนไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขานะที่มันแบบแสดงมันแสดงบางอย่างว่าเราจะไปเราจะเดินเราจะเดินไปข้างหน้าแล้วนะหรือ ไอสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้มันทำให้ฉันอึดอัดจนฉันรู้สึกว่า มันถึงเวลาที่ฉันจะต้องเลือกตัวเองโอเคฉันอาจจะไม่ได้ตัดสินใจเลิกรักเธอหรอกแต่ฉันเองก็ต้องกลับมารักตัวเองมากพอเหมือนใครสักคนไม่ว่าคุณหรือเขามันกลับมารักตัวเองแบบมากพอจริงๆจนทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้ว่าการที่ใครคนนึงรักตัวเองมากๆเนี่ยมันทำให้เป็นแรงบันดาลใจต่อกันนะคะมันเป็นเรื่องของแบบ energy ที่อลิรู้สึกว่ามันอยากดีพออ่ะมันใช้คำนี้ฉันอยากดีพอสำหรับเธอเลยรู้สึกว่ามันเป็นความคลั่งรักในรูปแบบที่อลิสมองว่าดีนะคือใครสักคนเราเราเจอใครสักคนที่เป็นแรงบันดาลใจเราเจอใครสักคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราดีขึ้นเราพัฒนาตัวเองมากขึ้นเราอยากจะเป็นคนที่ดีกว่านี้โดยที่บางทีเราไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องมายืนกับเราทันทีทันใดนะแต่แบบการได้พบเจอการได้พูดคุยการได้แบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นการได้ใช้ชีวิตหรือว่าได้สร้างโมเมนต์ร่วมกันอะ มันทำให้คุณได้เติบโตดังนั้นอะคู่นี้เป็นคู่ทางจิตวิญญาณหนึ่งนะเพราะสิ่งที่อลิสเปิดมาอลิสเปิดเลยแบบว่า เอ้ยทำไมมันดูแบบมันขาดกันไม่ได้จริงๆต่อให้สถานะมันจะยังคลุมเครือนะแต่มันคือความขาดกันไม่ได้คุณรู้ดีค่ะว่าคุณต้องการเขามากแต่คุณเองก็ไม่รู้ว่าคุณจะดีพอสำหรับเขาหรือคุณจะดูแลเขาได้หรือถ้าคุณคบกับเขาแล้วคุณจะทำให้เขาเสียใจเพราะการอยู่แบบนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า คุณไม่สะคุณคุณทุนทำให้เขาเสียใจไม่ได้อะมันเหมือนว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรกันเท่าไหร่ยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ดังนั้นฉันจะไปทำให้เธอเสียใจมันก็คงคงมีแค่เรื่องเดียวคือความไม่ชัดเจนแต่ลิก็ต้องบอกนะคะไม่ว่าความคิดแบบนี้ที่เกิดขึ้นกับคุณนะแม้แต่ตัวคุณเองหรือตัวของคนที่คุณคุยว่า ถ้าเราคบกันเราจะเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ดีมากพอหรือเราอาจจะทำร้ายเธอมากกว่านี้คุณอย่าคิดไปก่อนการทำนายอนาคตในเชิงเชิงลบแบบนี้มันทำให้คุณฝังว่าคุณน่ะตั้งใจจะทำร้ายคนคนหนึ่งดังนั้นอลิสคิดว่า ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขานะแค่รู้สึกให้ตัวเองอ่ะได้แสดงความ ความเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วก็ดีพออยู่เสมอในทุกๆวันทุกคนมีเรื่องผิดพลาดค่ะ ในทุกๆความสัมพันธ์ด้วยทุกคนมีเรื่องผิดพลาดทุกคนไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีไม่ได้ perfect อะไรขนาดนั้นดังนั้นถ้าคุณคาดหวังว่าถ้าการไม่ได้คบกันจะไม่ได้ทำให้อีกคนนึงเสียใจ คุณอาจจะทำให้เขาเสียใจนะตอนนี้เลยก็ได้เหมือนกันการที่คุณไม่ชัดเจนอาจจะเป็นความเสียใจที่มากที่สุดและถ้าวันหนึ่งคุณชัดเจนแล้วต่อให้คุณทำผิดมันก็คือเรื่องราวของคนรักกันที่จะต้องปรับจูนปรับอะไรไปนะดังนั้นอ่ะไอ้เรื่องความคิดอะไรพวกนี้อลิก็อยากให้คุณแบบทำให้เขามั่นใจว่าตัวเขาเองอ่ะไม่ได้ทำร้ายอะไรคุณคุณสามารถที่จะปรับตัวกับเขาได้หรือถ้าคุณเป็นคนที่คิดเองอ่ะก็ขออย่าให้คุณไปอยู่กับอนาคตมากนะเปิดเพิ่มเติมสามใบสุดท้ายนะคะว่าแล้วความสัมพันธ์ของคุณมันจะ ไปในทิศทางไหนนะคะไพ่ค่อนข้างขึ้นมาในเรื่องของอารมณ์นะมันก็ยังบอกตรงๆว่าก็ไม่ได้เร็วๆนี้ที่จะได้คอมมิตเมนต์กันขนาดนั้นคุณก็ยังต้องใช้เวลาในการพูดคุยกันไปอีกนะคะอย่างน้อย สองถึงสาม เดือนหลังจากนี้ยังไงแล้วอ่ะความชัดเจนก็จะเกิดขึ้นกับคู่ของคุณเพราะบอกแล้วไงมันขัดกันไม่ได้มันเป็นแบบว่าเธอคือดวงใจของเราแต่ว่าดวงใจอันเนี้ยมันมีค่ามากที่ฉันเองอยากจะรักษาและอยากจะดูแลมากๆเหมือนกันแล้วฉันจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อลิสอยากจะฝากไว้กับความสัมพันธ์ของคุณในคลิปนี้เลย อดีตคืออดีตอลิสอยากบอกอย่างเดียวว่าอดีตคืออดีตแม้แต่ตัวคุณเองที่ไม่ได้เดินไปข้างหน้ากับเขาไม่ได้จับมือเขา ขออย่างเดียวจะไม่ได้เดินจับมือกับใครก็แล้วแต่แต่อย่าอยู่กับอดีตอดีตมันจบไปแล้วแล้วถ้าเมื่อไหร่ที่คุณนึกย้อนอดีตไปเนี่ยมันเป็นการแค่เรียนรู้ว่าคุณจะไม่ได้ทำความผิดพลาดเดิมๆหรือว่าถ้าในอดีตมันดีมากๆอยู่แล้วคุณก็จะพัฒนาจากอดีตได้เหมือนกันมีอยู่สองอย่างนะคะเรียนรู้จากอดีตและพัฒนาจากอดีตอยากให้ความสัมพันธ์ดีแบบไหนขอให้พัฒนากับมันก็พอแล้วก็ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามความรู้สึกเพราะสำหรับคลิปนี้ใครที่มาเจอ จริงๆเลยนะคุณเจอคู่ของคุณแล้วแหละแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นคู่แบบเชิงเชิงแบบมันแบบหวานแหววหรือโรแมนติกแต่มันเป็นคู่ที่จะมีบททดสอบต่อกันมันเป็นการ challenge ที่ ความพิสูจน์ต่อการที่เราจะจับมือกันอย่างมั่นคงเพราะว่าถ้าคุณจับมือกันได้แล้วผ่านการพิสูจน์ผ่านการทดสอบตรงนี้ไปได้บอกได้เลยว่าคุณคือคู่ที่น่าอิจฉาคู่หนึ่งและเป็นคู่ที่มั่นคงคู่ที่ยืนยาวมากๆขออย่างเดียวอย่าลืมนะคะอย่าจมอยู่กับอดีตขอแค่นั้นก็พอค่ะแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าโดนใจอย่าลืมน้อมรับคำทำนายกันนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย